สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำผลไม้ลอยแก้วนะคะ ผลไม้ลอยแก้วเนี่ยหรือว่าถ้าเราคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับตัวผลไม้กระป๋องนะคะ วิธีการทำผลไม้ลอยแก้วเนี่ยหลักสำคัญเลยเนี่ยเราจะต้องรู้เอ่อเกี่ยวกับหลักการในการทำให้สามารถเก็บได้นานนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ผลไม้ลอยแก้วเนี่ยทำได้จากผลไม้แต่ละชนิดได้เลยนะคะ เพราะว่าผลไม้เนี่ยฤดูกาลเนี่ยก็จะมีผลไม้จะค่อนข้างเยอะบางทีเนี่ยเราทานไม่หมดทานไม่ทันแล้วก็จะเกิดการเสื่อมเสียใช่ไหมคะเราสามารถนำผลไม้เนี่ยมาแปรรูปเพื่อยืดอายุการเก็บได้หรือถ้าเรามีเป็นจำนวนมากนะคะเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะจำหน่ายได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์จะเริ่มจากการสาธิตการทำเงาะนะคะก็คือเป็นเงาะลอยแก้วหรือว่าเงาะกระป๋องแต่เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องในการปิดฝากระป๋องได้นะคะอาจารย์ก็จะใช้วิธีการก็คือบรรจุในขวดแก้วนะคะซึ่งมีคุณสมบัติเนี่ยเหมือนกับการบรรจุกระป๋องการที่จะทำให้ตัวผลไม้ลอยแก้วของเรานะคะสามารถเก็บได้นานเนี่ยก็คือโดยหลักการเนี่ยเราต้องใช้การแปรรูปด้วยความร้อนนะคะโดยการพาสเจอไรซ์นะคะเก็บในภาชนะบรรจุปิดสนิทซึ่งสามารถป้องกันการซึมผ่านของอากาศได้ตัวเงาะลอยแก้วของเราก็จะเก็บได้นานนะคะและนี่จะเป็นลักษณะขวดแก้วที่เราใช้นะคะแล้วก็เราจะต้องใช้ฝาที่เอ่อเขาเรียกนั้นมียางรองด้านในอะค่ะเวลาที่เราบรรจุขณะร้อนนะคะก็จะเป็นการไล่อากาศออกแล้วเราก็ปิดฝาทันทีนะคะก็คือข้างในก็จะไม่มีอากาศพออาหารข้างในเนี่ยเย็นตัวลงนะคะจะทำให้ข้างในเป็นสุญญากาศก็จะสามารถป้องกันการซึมผ่านของอากาศได้ข้างในไม่มีอากาศแล้วเนี่ยก็สามารถป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ได้ตัวเงาะเนี่ยก็คือเป็นผลไม้ที่ไม่เปรี้ยวใช่ไหมคะซึ่งถ้าไม่เปรี้ยวเองเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใช้กระบวนการพาสเจอไรซ์ได้หรือการต้มได้เราจำเป็นต้องใช้การปรับกรดนะคะเพื่อทำให้ตัวความเป็นกรดเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการยับยั้งจุลินทรีย์ที่สร้างสารพิษได้เราก็เลยทำสามารถใช้กระบวนการพาสเจอไรซ์ได้นะคะเงาะลอยแก้วนะคะวันนี้เนี่ยอาจารย์เตรียมเงาะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะซึ่งเงาะ หนึ่งจุดห้า กิโลเนี่ยปกติเวลาที่เรากินตัวเงาะลอยแก้วนะคะก็คือจะไม่มีเม็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องคว้านเม็ดออกนะคะส่วนผสมเนี่ยนอกจากจะมีเงาะแล้วเนี่ยเราก็จะมีน้ำตาลนะคะที่สำหรับการเตรียมน้ำเชื่อมนะคะและตัวหนึ่งที่เราบอกว่าเราต้องปรับความเป็นกรดใช่ไหมคะเราก็คือจะใช้กรดมะนาวหรือว่ากรดซิตริกซึ่งตัวนี้ก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะว่าเราสามารถซื้อได้ที่ไหนตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสะดวกนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทางแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะเขาก็สามารถแบ่งขายให้ได้นะคะแล้วเราก็ในส่วนผสมนะคะเราก็จะมีการเติมเกลือเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ไม่ได้มีรสเค็มนะคะแต่ช่วยทำให้รสมีความกลมกล่อมเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากที่เราปอกเงาะแล้วนะคะเราก็จะเริ่มคว้านเม็ดนะคะเราจะใช้มีดคว้านนะคะอันนี้อาจจะต้องเป็นเทคนิคในการทำนะคะเพื่อให้ได้เนื้อมากที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ให้เกิดการขาดนะคะเราก็จะคว้านทั้งสองด้านนะคะ คว้านด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็คว้านอีกด้านหนึ่งเพื่อจะดันให้ตัวเม็ดออกมานะคะ อันนี้ก็จะดันออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคว้านเมล็ดเงาะนะคะ ใช้มีดคว้านนะคะ จะได้สะดวกเพราะมันจะได้เป็นเป็นมุมโค้งอะค่ะ เราสามารถที่จะเลาะตัวเปลือกได้นะคะ แล้วเวลาคว้านเนี่ยก็คือต้องไม่เห็นเปลือก เพราะว่าตัวปกติเงาะมันจะมีเปลือกสีน้ำตาลอยู่ด้านในนะคะ ก็คือต้องไม่ให้ทิ้งไว้อยู่บนตัวตรงตัวลูกเงาะอะค่ะ หลังจากที่เราคว้านเม็ดเงาะเออเม็ดเงาะไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นเนื้อใช่ไหมคะ แต่เวลาเราทำผลไม้ลอยแก้วเนี่ยจะผ่านความร้อน ตัวเนื้อผลไม้จะเกิดการนิ่มนะคะ เราก็จะทำให้ตัวผลไม้เนี่ยมีความแน่นเนื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการใช้ตัวสารที่เรียกว่าแคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ มันก็คือจะทำให้โครงสร้างของตัวผลไม้เองมีความกรอบเพิ่มมากขึ้นนะคะ วิธีการนะคะ เราก็จะละลายแคลเซียมคลอไรด์ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการที่เราจะทำให้ตัวเนื้อเงาะมีความแน่นเนื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เละในระหว่างที่เราผ่านความร้อนนะคะ เราจะแช่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราค่อยล้างออก เพราะว่าตัวแคลเซียมคลอไรด์เนี่ยจะมีรสฝาดเฝื่อนนะคะจำเป็นจะต้องมีการล้างทำความสะอาดก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ เราก็จะนำเงาะที่เราคว้านไว้นะคะ แช่ลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะแช่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาบรรจุในขวดนะคะ หลังจากที่เราแช่เงาะผ่านไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ในสารละลายแคลเซียมคลอไรด์นะคะ เราจำเป็นจะต้องล้างก่อน เพราะว่าแคลเซียมคลอไรด์เนี่ยมันจะมีรสฝาดเฝื่อนนะคะ เราก็จะล้างน้ำประมาณ ห้า ครั้งนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเงาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราจะใช้ผสมลงไปในตัวส่วนเงาะลอยแก้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมน้ำเชื่อมนะคะ ก็นำน้ำตาลนะคะ ส่วนผสมที่น้ำตาลเกลือและกรดนะคะ ผสมแล้วก็ต้มให้ความร้อนได้เลยนะคะ คนให้ละลายนะคะ แล้วก็ต้มน้ำเชื่อมให้เดือดค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเงาะไปต้ม เพราะว่าเราต้องมั่นใจว่าความเป็นกรดเนี่ยเข้าไปในเงาะแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยที่ทำให้อายุการเก็บสามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยก็คือตัวเงาะเองเนี่ยก็ต้องมีความเปรี้ยวด้วยจากตัวกรดมะนาวที่เราใช้นะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้มประมาณ สาม นาทีนะคะ หลังจากที่เราต้มเงาะในน้ำเชื่อมครบ สาม นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำเงาะขึ้นจากตัวน้ำเชื่อมก่อนนะคะ เพื่อมาชั่งน้ำหนักก่อนที่เราจะบรรจุนะคะ อันนี้จะเป็นขวดโหลแก้วนะคะ ไซส์ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็จะชั่งเงาะ เพราะว่าจริงๆถ้าเราไม่ชั่งเนี่ยสัดส่วนอาจจะไม่ได้นะคะ ขวดแก้วที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นขวดแก้วที่ผ่านการ ล้างน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็ลวกนะคะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำเชื่อมร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทำการที่จะต้องไปนึ่งอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราต้องมั่นใจว่าความร้อนก่อนที่เราจะปิดฝาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า แปดสิบ องศานะคะ เราก็จะนำขวดที่บรรจุตัวน้ำเชื่อมแล้วนะคะ ไปนึ่งนะคะ เราจะใช้ฝาเอ่อของตัวขวดนะคะ ครอบไว้ก่อนนะคะ แต่ยังไม่ปิดนะคะ เพราะว่าเราต้องการไล่อากาศออกก่อน เราต้องมั่นใจว่าบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ มีอากาศเหลือน้อยที่สุดนะคะพอเราเอ่อนึ่งให้อุณหภูมิมากกว่า แปดสิบ เนี่ย ข้างในจะเป็นสุญญากาศเนี่ย ก็จะสามารถที่จะป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราได้นะคะ เราก็จะวัดอุณหภูมินะคะ ให้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า นะคะ หรือที่แปดสิบ องศาก็ได้นะคะ ก่อนจะปิดฝานะคะ ค่ะ เราก็จะบิดจนสุดมือของเรานะคะ หลังจากที่เราบิดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้แล้ว ถ้าเป็นขั้นตอนนี้เราอาจจะแช่น้ำนะคะ เก็บแช่เย็นได้ แต่ที่อาจารย์แนะนำนะคะ ถ้าเกิดเราสนใจจะเก็บที่อุณหภูมิห้องเนี่ย อาจารย์แนะนำให้เรานึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คืออีก สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เรานึ่งเงาะครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาลงพักไว้นะคะขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องสักประมาณ สิบ นาทีก่อนนะคะ ไม่ควรลงน้ำโดยทันทีนะคะ เพราะว่าขวดอาจจะแตกได้นะคะ ก็คือทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราค่อยแช่น้ำลดอุณหภูมิค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะได้เงาะลอยแก้วนะคะ ที่บรรจุอยู่ในขวดแก้วนะคะ ก็จะสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้นะคะหลักสำคัญเลยนะคะ ที่อาจารย์เน้นเลย ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารปรับกรดนะคะ ถ้าเราทำทานเองที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะทำทานได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บได้ แต่ถ้าจะผลิตเพื่อจำหน่ายนะคะจำเป็นต้องขออนุญาตผลิตอาหาร หรือว่าต้องได้รับการรับรองจากออยอนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นอาหารในภาชนะบรรจุปิดสนิทนะคะ ซึ่งสูตรที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยมั่นใจได้ว่า พี เอช ต่ำกว่า สี่จุดหก แน่นอนนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของ พี เอช ที่มีความเป็นกรดที่ต่ำกว่า สี่จุดหก เนี่ยจะสามารถยับยั้งจุลินทรีย์ที่สร้างสารพิษได้นะคะ แล้วจำเป็นต้องเก็บในภาชนะบรรจุปิดสนิท ขั้นตอนก็คือต้องบรรจุร้อนไล่อากาศและนึ่งซ้ำเนี่ยก็จะสามารถป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราได้นะคะ เราสามารถใช้เทคนิคนี้เนี่ยกับอาหารประเภทอื่นได้ สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะต้องมีการเติมกรดลงไปตามสัดส่วนที่อาจารย์บอก เพราะว่าถ้าผิดสูตรเนี่ยอาจจะทำให้ค่า พี เอช ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นอันตรายนะคะ หรือถ้าเราไม่มั่นใจนะคะว่า พี เอช เราเป็นกรดหรือเปล่า อาจารย์รบกวนให้เช็คค่า พี เอช ก่อน หรือส่งตรวจมาที่สถาบันก็ได้นะคะ หรือถ้าทำแล้วเนี่ยเราก็เก็บแช่เย็นได้ แต่ถ้าทำตามวิธีการและสูตรของอาจารย์นะคะ พี เอช ต่ำกว่า สี่จุดหก แน่นอน เพราะว่าอาจารย์เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะสามารถมีตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่สามารถเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องได้ค่ะ